สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวทำเองอร่อยเองก็จะมาชวนเพื่อนๆทำสังขยาฟักทองกันนะคะวันนี้ ส่วนผสมเลยก็จะมี ฟักทองแบบนี้นะคะ อันนี้เราล้างทำความสะอาดแล้วแล้วเราก็คว้านใส่แล้วก็แช่น้ำปูนใสประมาณสักชั่วโมงชั่วโมงครึ่งก็ได้ค่ะ แล้วทีนี้ ก็จะมีน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายไข่ไก่ปกติเนี่ยจะต้องใส่ไข่เป็ดด้วยนะคะแต่ที่นี่ลืมซื้อมา ไข่ไก่อย่างเดียวนะคะแล้วก็จะมีเกลือนิดหน่อยมีใบเตย มีกะทิค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาตอกไข่กันเลยค่ะ ใส่ไข่เสร็จตอกไข่ไก่เสร็จแล้วนะคะใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลเราแต่เพื่อนๆนะชอบ หวานมากหวานน้อย สาเหตุที่เราใส่สองอย่างเนี่ยน้ำตาลทรายอ่ะน้ำตาลปี๊บอ่ะมันจะช่วยความหวานหอมละมุนนะคะแล้วน้ำตาลทรายก็จะเพิ่มความ เด่นขึ้นมา แล้วก็เราก็จะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ ใส่เกลือแล้วก็ใบเตยนะคะทีนี้ก็ ทำวิธีการเลยค่ะขยำ พอขยำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปปั้นกันค่ะ นี่ขยำก่อน เราขยำลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวอันนี้เราก็จะใส่กะทิลงไปค่ะ อันนี้ก็ใช้กะทิกะทิกล่องกะทิสดได้เลยค่ะ จะใส่ลงไปนะคะ ไปหมดเลยที่เราเตรียมไว้ อันนี้เราก็ขยำมาจน ใบเตยก็ ออกมาแล้วความหอมแล้วก็ กะทิ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายเกลือ ไข่ ก็ น้ำตาลก็ละลายแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่เครื่องปั้นอีกทีค่ะอันนี้เอาใบเตยออกก่อนนะคะ ถุงมือใหญ่เกินมืออีก นะคะ นี่พอเราปั้นเสร็จแล้วเราก็มากรองกันนะคะโดยผ้าขาวบางนะคะ นี่นะคะ มีผ้าขาวบางก็ใช้กับกระชอนที่แบบนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้เรากรองเสร็จแล้วนะคะแต่มันจะเป็นฟองเยอะเลยเดี๋ยวเราช้อนช้อนฟอง ออกก่อนค่ะ เอาแล้วค่ะ อันนี้เราก็ตักใส่ ได้เลยนะคะ ตักใส่ ประมาณนี้เลย สั่งนี่เลยตรงนี้ไหลรองอ่ะ ตักเต็มประมาณนี้นะคะ ถ้าระวังที่เวลาที่เราตักใส่เนี่ยถ้าฟองมันเยอะเราก็ช้อนออกซะบ้างนะ อันนี้ก็ เสร็จแล้ว อันนี้เราก็เอาฝาลงไปนึ่งเลยค่ะ แล้วก็ไปนึ่งกันนะคะ นึ่งในน้ำเดือดๆเลยค่ะ แล้วเราก็จะรีไฟ ไฟ กระอ่อนเลยค่ะ หนึ่งประมาณสัก สามสิบนาทีค่ะ อันนี้เราก็หนึ่งมาประมาณสักสามสิบ นาทีแล้วค่ะ สามสิบนิดๆนะคะ แล้วเราจะมาจิ้มดูโหจิ้มมันก็ทะลุมั้ง อันนี้ก็แสดงว่าสุกแล้วค่ะ เพราะว่าไม่มีน้ำน้ำติดมาแล้ว อันนี้ สุกแล้วนะคะ อันนี้ช่วงแรกอ่ะลืมบอกไปนะคะว่าการหนึ่ง หนึ่งของเนี่ย เราควรจะใส่น้ำไปเกือบเต็มของไอ้ที่เราใส่เนี่ยค่ะ เพราะว่ามันจะได้หนึ่งสุกเร็วๆนะคะ อันนี้ก็ สุกแล้วนะคะ ได้แล้วค่ะ เราก็จะยกลงนะคะ มา ลงมา วิธีที่เราจะตักออกนี่เลย นะคะ มาวาง นี่นะคะ สังขยาฟักทองของเราก็เสร็จแล้วนะคะ แต่ที่นี่ตอนนี้มันยังร้อนอยู่ก็เลยยังไม่พา เดี๋ยวรอให้เย็นก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาพาให้ดูเนื้อข้างในกันนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ที่จริงอ่ะไม่ควรพูดเราควรจะเป็นพูดว่าป่า ทีนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ